สวัสดีครับพี่ๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาติดตามกับงานปั่นนาคือเก่าครับผม นี่ครับ ส่วนผมก็เพิ่งปั่นแล้วนะครับผมแปลงหลังจากรถไถนะครับ วันนี้ก็เหลืออีกกับแปลงหนึงครับผมนี่ครับ เพิ่นก็กำลังพวม พ่นข้าวอยู่นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศก็แดดร้อนครับผม นี่อยู่กับบ่าวดำคือเก่าครับผม ทีมงานสายลั่นครับผม อีกคันหนึ่งไปหยอดข้าวนะครับผม นี่ครับ นี่ครับความเรียบความเนียนก็ประมาณนี้ครับผม คลิปก็ ส่วนมากก็มีแต่คลิปแบบนี้แหละครับผม มีแต่อยู่กับไร่กับนาครับผม มีแต่แบบเก่าๆนะครับ ผมก็ บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ไปปั่นนะครับ 30 ไร่ไป 4 คันนะครับผม แต่ว่า บ่ได้ถ่ายนะครับผมงานเร่งนะครับ นี่ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ2หน้านะครับ2หน้าก็เป็นอันเสร็จแล้วก็เก็บ ขอบด้านนอกแล้วก็คือจบงานนะครับผม เดี๋ยวผมพามาเบิ่งการพ่นนะครับผม นี่ครับ ใช้เครื่องพ่นนะครับผม เม็ดข้าว แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดนาหว่านคือกันครับ แต่ว่าใช้แรงงานคนนะครับผม ย่างแล้วก็หว่านนะครับผม แต่ซุมื้อนี้มีเครื่องทุ่นแรงครับผม ใช้เครื่องพ่นนะครับ มาพ่น ตัวนี้เพิ่นเอาไร่ละ 100 นะครับผม ใช้เครื่องพ่น ส่วนปั่นก็ไร่ละ 300 ครับผม อยู่ท้องไร่ท้องนาครับผม นี่ครับ ควายก็หาเล็มกินหญ้าครับผม บางเจ้าก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดก็มีครับผม แต่บางเจ้าก็เริ่มลงหลายแล้วครับผม เริ่มเฮ็ดนา เหลือรอบสุดท้ายครับผม ก็ปิดงาน โอ้ แล่นเกียร์ 3 เลยครับผม โอ้ จวดเลยครับผม แล่นเกียร์ 3 เอาเกียร์ 3 เกียร์ 3 นี่ครับผม แล้วก็ลงมาเก็บรอบฮิมคันนานะครับผม แล้วก็คือเป็นอันเสร็จครับผม แล้วก็วนอ้อมสุดแปลง นี่ครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปด้วยรถไถคันนี้นะครับผม